สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ลองดูกรองแอร์ว่า หนึ่งหมื่น กว่ากว่ากิโลนะครับ ที่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ แล้วผมก็วิ่งทางฝุ่นบ้างนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดนะครับ ที่เก็บของครับ การเปลี่ยนก็แค่ใช้ไขควงนะครับ อันนี้ผมซื้อออนไลน์มานะครับ ผมว่าใช้ดีนะครับ ลองไปดูรีวิวได้ รีวิวการแกะสินค้าไม่แพง นี่ก็ดึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะมีน็อตนะครับตรงนี้หนึ่งตัว ด้านขวาบนอีกหนึ่งตัว กลางอีกหนึ่งตัว จากนั้นนะครับก็ดึงออกมาได้เลยนะครับค่อยๆดึงครับ โอเค บริเวณจุดล็อกนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้สองจุด ตรงนี้หนึ่งสองจุดนะครับเห็นนะครับ มีสี่ประมาณสี่จุด ตรงนี้มันก็จะเป็นเขี้ยวล็อกเฉยๆ ตรงนี้หมุดเขียวผมหายไปนะครับ เหมือนว่าจะหายตอนที่ผมไป เปลี่ยนยางแล้วทางร้าน เขาเช็คให้ครับ ผมมาเปิดดูครั้งที่แล้ว มันก็หายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่าก็จะเห็นตู้แอร์ บริเวณนี้ นะครับ ซึ่ง D-Max ของผม สองพันสิบสอง เนี่ยต้องเจาะเองนะครับ รถอย่างแพงเจาะแอร์ใส่มาหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเคียวล็อกแบบนี้ โอ้ค่าฝุ่น โอเค นี่ก็ถอดออกมาเลย นะครับ กรองแอร์ ก็ไม่เลอะสกปรกเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังยังขาวอยู่ข้างบน ประมาณนี้ ครับ ครับจะเห็นว่าในตู้แอร์นะครับ มีฝุ่นมากเลยครับ ผม ยังไม่เคยได้ล้าง นะครับ พวกพัดลมโพรงกระรอกอะไรพวกนี้เลยนะครับ จากที่ผมลงไปเคาะดูนะครับ มันก็มีเศษฝุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ ต้องหมั่นดูแลนะครับ แล้วกรองนะครับ ผม ซื้อมาคือเป็นรุ่นนี้ ครับ แต่มัน บางกว่าครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งมาใหม่ นะครับกรองเป็นแบบนี้นะครับ ขนาด ขนาด เท่าเท่ากันนะครับ แต่มันบางกว่า อันนี้กรองเก่า อันนี้กรองใหม่ บางกว่า ก็ใส่ไปมันก็จะไม่เต็มนะครับ ก็ใส่ไปก่อนครับ สัก ห้าพันโลค่อยเปลี่ยน ก่อนจะประกอบนะครับ จดไว้หน่อยก็ดีว่าเราเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ผมเปลี่ยนนานมากตั้งแต่เดือนเก้าปีหกสามฮะ ผมออกมาใช้เป่าเอานะครับ มันไม่แพงมากเราเปลี่ยนไปเลยครับ อย่าประหยัด ช่วงนี้เศรษฐกิจผมก็ประหยัดนะครับ ครับเปลี่ยนวันนี้ก็ วันที่ สิบสี่ ศูนย์เจ็ด หกสี่ งั้นก็ ประกอบ กับ ที่เดิม เราก็ประกอบกับ รถผลมีสองแสนโลแล้วนะครับ ก็พยายามดูแลรักษา นะครับ กรองแอร์นี่ก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยก็ดีครับ ไม่แพงเลยต้องเอาออกมาเคาะมาดูหน่อยครับ บางครั้งนี่ครับมี ขุย เศษผงเหมือนมีหนูเข้าไปนะครับ ก็ต้องระวัง ครับหมั่นตรวจสอบ โอเค ความจริงเอาของใน กล่องเก็บของออกก่อนก็ได้ครับ มันจะได้ไม่หนัก นี่ผมไม่ได้เอาออก กดครับเหมือนเดิม เสร็จ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ กล่องแอร์ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ก่อนจะซื้อครับ ดูขนาดดีๆนะครับ ว่ามันกว้างคูณยาวสูงเท่าไหร่ ถึงจะบอกว่าเป็นรุ่น ที่ใส่กับรถยี่ห้อเราได้จริงแต่ต้องดูรีวิวด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ติชมนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ ทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ พรมนะครับ บริเวณ พื้นตรงใต้ตู้แอร์นะครับ พยายามดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องฝุ่นนะครับ ถ้ามีฝุ่นก็ เอาไปเททิ้งบ้างครับ อย่าอย่าขี้เกียจครับ เพราะว่ามันจะดูดเข้าไปใน ตู้แอร์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ